แต่ ตัวเมีย ไข่ตัวเมียแล้ว กวนน้ำน่ะต่อมามันก็เกิดเป็นตัว พาปวดหัวมันอยู่ที่นี่ตัวพาหามีลูกมีเต้าอยู่ตรงนี้ มันจะเผากัน แล้วมันตีกันคุณรู้จักไหม บางเรื่องผมจะไม่อยากพูดกับคนทั่วๆไปถ้าพูดกับพระด้วยกันยังดีมันมีเรื่องลึกๆที่เราพูด ผม อบรมพระนิสิต ครั้งแรกผมไม่อยากบอกคนอยากอำ กลัวญาติโยมมาบังพระ ในบางเรื่องลึกๆที่มันจะพูดกัน มันจะพูดไม่ได้ถ้าโยมมากนะครับอย่างเรื่องอย่างนี้ ที่มันปวดหัวไม่ใช่อะไรนะ กิเลสที่มันละเอียดละเอียดมันนอนเนื่องอยู่ในจิตใจของเรามา หลายแสนภพหลายแสนชาติ กิเลสมันอยู่มีสามระดับ ระดับหนึ่งหยาบหยาบใช้ศีลปราบตัวหยาบ อีกตัวกลางๆกุ้มลุมอยู่ในใจ ใช้สมาธิ ไอ้ตัวลึกๆละเอียดสมาธิเอาไม่ได้ ศีลเอาไม่อยู่ ต้องสติปัญญาอย่างลงไปปราบมัน ที่มีศีลสมาธิปัญญา ปราบกิเลสสามระดับนะ ตัวที่หยาบๆออกมาแสดงทางกายทางวาจา เรียกว่าวีติกมะ สังโยชน์ กิเลสที่หยาบๆแสดงออกมาทางปาก ทางวาจาทางกายเกรี้ยวกราด ทะเลาะเบาะแว้งกัน ลักกัน ฆ่ากัน นอกอกนอกใจสามีภรรยากัน อันนี้มันเป็นตัวหยาบๆเราเอาสิ่งมาป้องกันไว้ แต่ยังมีลึกลงไปอยู่ระหว่างกลางๆในใจ ปริยุทธานะ กิเลสปริยุทธานะสัญญชน์ ที่กุ้มลุมอยู่ในใจ คือนิวรณ์ทั้งห้า ความกำหนัดขัดเคืองลังเลสงสัยฟุ้งซ่านรำคาญ ง่วงเหงาหานอน กลุ่มนี้เรียกว่า ปริยุทธานะ กิเลสกลุ่มลุม ไม่มากไม่น้อยแต่มันกลุ่มลุมอยู่ตรงนี้แหละ ตอนนี้ต้องปราบด้วยสมาธิ มีอีกตัวหนึ่งลึก นอนอยู่ในนี่ อนุสัย บาลีว่าอนุเสียง พวกคุณไม่พากันสวด อสุภะ โสด ที่มีคำว่าอนุสยัง ผมแปลมาอยู่ในนี้ เคยสวดไม่เคยได้ยินสวด อันธรรมยังอสุภะสตาวาทังพนามาเสนะเจริญอานาปานสติและพิจารณาอสุภะ ถ้าพิจารณาอสุภะโดยรวมไม่เจริญอานาปานสติผูกคอตายก็ได้ ยังมีปัญหามาแล้วพรรษาที่หนึ่งที่พระเจ้า ได้สอน พระผูกคอตายพระฆ่าตัวตายเพราะพิจารณาอสุภะไม่ได้ดูลมหายใจ ในนี้ดูลมหายใจประกอบกับอสุภะ อนุสัย มาจากอนุสยาง ตามมานอนเนื่องอยู่ในจิตลึกๆคือ ด้ามเสียมตายตั้งหลายเถื่อก็ยังเป็นขี้เกียจนอนตัวนั่นแหละ ตัวนี้ขี้เกียจเขาจะบอกเจออะไรบอก เป็นจิ้งจก ตัวนั้นมันพาเป็นจิ้งจกตัวที่มันพาปวดหัวเนี่ยเข้าใจไหม ตัวนี้มันมาละเอียดไม่เห็นหน้าหรอก แต่พอเราจับจุดมันต่อสู้เลย ในหัวกระหม่อมเนี่ย คนประเภทอีน้องคุณจะหนัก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 ปวดเหมือนหัวจะระเบิด คุณอย่าไปสู้มันแรงนะคุณต้องเป็นมวย ถอยออกมาบ้างลุกเข้าไปบ้างเพ่งไปข้างล่างเพ่งไปข้างบน <laughs> หลอกล่อมันไปบ้าง ทำเล่นนอนเฉยๆบ้างก็ได้ นอนปั๊บ นอน มองไปเพดานให้วันคืนไม่อย่าไปกระพริบตานะลืมตาจ้องไว้ไงถ้ากระพริบตาปวดช่วยปวดพื้นมันจะระเบิด ถ้ามันเป็นหนักนะ ถ้าเป็นปวดธรรมดาก็ดี ก็ ลืมตาเพ่งไปมองไปใกล้สุดสายตาเดินไปเดินมาธรรมดาธรรมดา แต่อย่าลืมให้รู้จักลมหายใจเข้าหายใจออกเดี๋ยวมันค่อยเบาไว้เบาไปถ้ามันเบาแล้วมันจะเกิดเป็นเย็น ถ้าไม่เย็นจะ อวัยวะเครื่องเยื่อของคุณก็จะหด ลิ้นคุณก็จะไม่รู้จักอร่อยและไม่อร่อย มันเกี่ยวเนื่องกัน ถ้าจะเปรียบเป็นรูปธรรมนะในประเทศไทยของเราที่อยู่เดี๋ยวนี้ร่างกายเราเปรียบเป็นเสมือนประเทศไทยนะ ในประเทศนี้มีคนอยู่60 ล้านกว่าคนใช่ไหม วันดีคืนดีคุณคิด ขึ้นมาเฮ้ยประเทศนี้ประเทศไทยประเทศเรา ทำไมจึงมีแต่คนจีนเว้ย เราไล่คนจีนนี้ไป นั่นแหละคุณจะได้รับการต่อสู้ คนจีนก็บอกเฮ้ยอ้วไม่หนีนะอ้วก็มาอยู่เมืองไทยมานานแล้ว โน่นลูกว่าเป็นนายอำเภอ <laughs> ลูกว่าเป็นรัฐมนตรีลูกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีนะ <laughs> เห็นไหม นายกรัฐมนตรีบรรหารศิลปอาชาก็รู้ว่า นามสกุลแซ่เบ้ <laughs> เด็ก อยู่ในคุณนี่ตรงนี้จากประเทศไทย ก็ไม่ดีดอกเราดีก็จะหลายเราแต่เพื่อดี เห็นไหมตึกราวบ้านช่องสูงๆ10 ชั้น20 ชั้น50 ชั้นสูงๆมันเมืองทองทางหนองไทยนี่ตึกสูงๆที่สุดใบหยก ก็ของฉัน ธนาคารอะไรต่างๆของฉันหมดแกไปนี่ฉันทั่วประเทศจะมาไล่ฉันนี้ทำไมแกสิ่งนี้ นั่นแหละก็ต้อง ต่อสู้กันบ้างล่ะ กิเลสมันอยู่ที่นี่ไอ้อนุสัยเนี่ย มันเกิดมากับเรามาหลายแสนชาติ มันเลยนอนอยู่ที่นี่ วันนี้วันดีคือดีคิดจะไปเจริญกรรมฐานไล่มันหนีไป มันมาแกที่นี้ <laughs> แกจะมาไล่ฉันนี้ได้ไงแกหนีซะ ก็เลยต้องต่อสู้กันปวดหัวมัวก็เวียนเอา นั่นแหละมันต่อสู้กันนะ ถ้าสู้มันไม่ได้ก็แสดงว่าเราดี มันอยู่ต่อ เข้าใจไหม ตอนนี้เรากำลังลุยกันที่จุดยุทธศาสตร์ตรงนี้ยุทธศาสตร์ตรงนี้ สนามรบตรงนี้ ไม่หลีกเลี่ยงกันแล้วลุยกันแต่ต้องเป็นมวย อย่าตั้งใจเกินไปอย่าเพ่งจ้องกันไปถ้าเพ่งจ้องติดเรียกว่าปักขะ เห็นไหม หลวงพ่อที่มา ตอนวัน บุรพาจารย์ แล้วเราไปเทศ ที่วัดหลวงปู่เหรียญเอาไปส่ง กับมหาอุทัย อยู่ดีๆไปกราบอยู่กันนู่น ทำไม ไปกราบอยู่ในโคลนนู่นผมเดินเฟิงกิโลไปกราบผมอาจารย์อยู่ในหัวผมนี่มีทองคำ10 กิโล10 ปีมาแล้ว มันแน่นฟึก ไม่รู้ นั่นแหละติด ถ้าภาษานะ <coughs> วิปัสสนา เขาผูกเสากันเขาบอกว่านี่คือวิปัสสนูปกิเลส กลุ่มนี้ชื่อว่าปักขะเพ่งจ้องกันไปติดอยู่ตรงนี้ เขาก็เลยว่าช่างมันเถอะ อาจารย์มีคาถาสะเดาะทองความมาจากหัวผมไหม <laughs> ไม่ต้องสะเดาะดอก ท่านไม่ต้องไปทำความสนใจกับมันอย่าให้ความตั้งใจกับมันรู้รับรู้มันเฉยๆพอ เดี๋ยวมันจะค่อยละลายออกไปทับรับลมตามอากาศถ้าก็อยู่ตรงนี้ได้ตั้งหลายวันนะ มาว่าท่านว่าอยู่ที่นู่นเดินผ่าน นานๆก็ร้อนขึ้นโวยวายขึ้น แต่มาที่นี่ก็จะเป็นคนดีได้ แกว่าหัวของแกนี่มีแต่ทองคำอย่างนี้เป็นมาแต่สุพรรณนน ปฏิบัติแบบนี้แบบนี้ หัวหนักปึ๊ก ทองคำ10 กิโลเอาไว้ตรงนั้นแหละ เราจะไปทำความสนใจกับมันรู้จักมันใจก็พอ รับรู้รับทราบก็พอ มุเตมุตมัตตังวิเตวิญญาเตวิญญามัตตังวิเต รู้แจ้งสักแต่ว่ารู้ ทราบแต่ว่าทราบ แล้วมันจะค่อยระเหยออกไป อีกหน่อยทองคำของท่านก็จะหมด ตอนไปส่งไปกลับก็จะมากราบ ของผมยังเหลือน้อยหนึ่งยังเท่ากำปั้นอยู่ในหัว10 กิโลเหลือน้อยแล้ว ทำอย่างเก่าไหมหลวงพ่อทำไปอย่างเก่าในเรื่อยอีกหน่อยมันจะเหลือเท่านี้ แกก็คงจะทำเพื่อน มันไม่ใช่อะไรดอกไอ้ตัวนั้นแหละ ไอ้ตัวเป็นจิ้งจกนั่นแหละ ดูให้ดีนะ อย่าไปกลัวมันทำมันปวดหัวมันมีของดู ดีกว่ามันไม่ปวด แต่จะไปเพ่งมันหนัก รู้ไปอย่างเดียวพอ ค่อยๆไปค่อยๆไป รับรู้รับทราบอย่างเดียวแล้วเราจับอยู่กับลมหายใจอย่างเดียว อีกหน่อยเราไม่สนใจมัน มันค่อยๆคลายออกไปมันเปลี่ยน จากร้อนจากปวด เป็นเบาแล้วจะเริ่มเย็น ครั้งแรกอาจจะเย็นเย็นนิดๆเย็นขึ้นมาอาจจะเย็นน้อยๆเท่านี้ แล้วขยายขึ้นขยายขึ้นเป็นเย็นไปทั่ว แผ่ไปทั่วทั้งหัวทั้งตัว แต่เย็นนี่คุณเอ้ย ตอนนี้ล่ะ อย่าไปหลงอีกเหมือนกันนะอันตัวเย็นๆนี่ก็ได้ มันไม่มีอะไรจะโผล่ขึ้นมาอีกแล้วแต่มีแต่เย็นเย้ตัวขังตอง งับ กัดฟันไว้ไม่อยู่ แดดเต็มฟ้าก็เอาอะไรมาโพกมาไว้ แดดมันก็มันร้อนมันเย็น หลวงปู่ดาบ เข้ากรรมฐานมา8 ปี ไปถึงจิตซื่อบื้อไม่รู้จัก อยู่ว่าหนึ่งพนมด้วยกัน ไปถามอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ว่า ไปถามอาจารย์ใหญ่ว่าอาจารย์ จิตผมเขาง่ายวะหรอวะ จิตเหมือนกบจำศีล ภาษาไทยว่ากบจำศีลภาษาลาวว่ากบเขาง่ายเพื่อจิตเขาง่ายอาจารย์มา ให้จะไม่อึดอัดกึบโมจักจัง เห็นหน้าลูกบ่จักลูกบ่จักมันซื้อไว้จังใด บ้านอยู่เมืองเราบ้านกูอยู่ทางใดที่นี่ว่า ไม่รู้จักตะวันออกตะวันออกตะวันตก คือจิตพัฒนามามากๆมาถึง สติปัฏฐานพัฒนามาถึงสุดท้ายมันจะไปถึงโพชฌงค์เจ็ดจะเจริญที่เราสมัยกินเนี่ยสตาโพสังเคปริปุเรติจยังโพชฌงค์ทั้งเจ็ดทั้งบริบูรณ์โพชฌงค์เจ็ดเป็นองค์ คุณแห่งการตรัสรู้ มันจะมีตัวสุดท้ายคืออุเบกขา ซื่อบื้อ ซื่อบื้อแบบ ซื่อบื้ออยู่12 ปี อาจารย์ใหญ่ก็ไม่รู้ ผมก็ไม่กล้าบอกเพราะผมก็เป็นลูกศิษย์ผมก็อยู่เฉย ว่าดีคือดีหลวงปู่ดาบตามมาหาผมที่อาจารย์ ที่ผมยังเขาง่ายอยู่ดีเลย มาแต่ใส่เลยเนี่ยเขาง่ายไปเลยบอกผมนี่แล้วบอกผมจักซื้อมัน นี่ไปจัก เห็นหน้าลูกคือชื่อหน้ามันเลยคือหาซื้อมึงบอกคิดจำอะไรไม่จำ อันนี้ อย่าไปบาจังสันเดอร์จิตเขางอกเขาง่าย ให้หงจักซื้อมันสา จิตนี้สลัดสัญญาอันเป็นที่ตั้งแห่งสังขาร เพราะไม่มีสัญญาสังขารปรุงไม่ได้ เพราะสัญญาเป็นเครื่องปรุงให้เกิดสังขารให้จิตสังขารเกิดขึ้น พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อัตถิอิมัสสะ สัญญาคตัสสะอุตรินิสรนันติ มีอยู่นะภิกษุ การที่จิตของเธอจะสลัดสัญญาอันเป็นที่ตั้งสังขารทุกอย่างสูงออกไปมีอยู่ไม่ใช่ไม่มี อาจารย์ชาก็ไปถึงจุดนี้ว่ามันเบิดไปเพราะอาจารย์เจ้าว่ามันสุดสัญญา อาจารย์ชาท่านพูดถูก ถึงท่านไม่ได้เก่งทางปริยัติทางวิชาการท่านพูดถูก ผมก็อ่านดู ท่านบอกไปถึงมันบ่ขึ้นมันเบิด โอ้ มันเบิดก็เป็นเว้ยมันสุดสัญญาแล้วมันสุดสัญญาแล้วว่ะ เกือบตรงที่พระเจ้าบอกมันสลัดสัญญา อาจารย์ชามันสุดสัญญาตัวแต่แม่งบ่ขึ้นบ่จำบ่จือยัง ถ้าไปเรียนหนังสือก็เตรียมตกได้เลยมันไม่จำ เอาอะไรมันจำได้ผมไม่จำมันบอกว่าจำไปทำไมมันรกสมอง แต่มันเห็นปัจจุบันอยู่ทุกขณะ ตถาตถาวิปัสสติตัวนี้ มาถึงจุดนี้ พอมาถึงตรงจุดนี้แล้วก็ วางเฉยอยู่สู่สังขาร ถ้าเป็นนักวิปัสสนา จะจัดเข้าไปในญาณเลย สังขารุเปกขาญาณโนน มันก็จะไปถึงอนุโลมิกญาณ สังขารุเปกขาญาณ มีความรู้วางเฉยในสังขารทั้งหลาย มันเฉยจริงๆนะไม่ใช่เราวางมันวางเองมัน เป็นอย่างนี้ มาถึงจุดนี้ คุณจะไปได้ไกล ตรงที่คุณรู้จักใจจิตคุณคิดว่าคิดไปเห็นมันเกิดดับเกิดดับอีกหน่อยมันไม่เกิดไม่ดับมันซื่อบื้อ มันบ้างมันเฉยอย่างนั้น ตอนนี้คุณจะต้องเดิน วนเวียนไปหาถามอาจารย์เมื่อไรผมจะคิดเป็น อย่าไปถามนะมันเริ่มจะคิดเป็นอะไรมันจะไปถามอาจารย์ เนี่ยผู้ด่าว่าโอ้ย12 ปีผมจะงงจับมันไงไอ้นี่น้อยจิตสาเขาง่าย แกจึงต้องเคารพหนังสือผมเป็นประจำปีนี้แกก็มา เยี่ยม แต่ผมป่วย แกมาเยี่ยมแกร้องไห้ดังกงที่ผู้ดาวไห้แม่มาสะดอกกูดิเหรอไอ้ว่าไม่ได้ เฮ้ยมีผู้เดียวนึง ร้องไห้เลย เลยบอกหลวงปู่ไม่ต้องร้องไห้ดอก มันไม่เพียงแต่ป่วยได้มันก็จะตายฝ้าป่วยนี่คือตาย เดี๋ยวนี้เก่งมาก ตาก็ไม่ดีหูก็ไม่ดีแต่สมาธิสติเก่งเก่งเข้าก็ได้ไปออกก็ได้ไปอยู่ได้นานๆ เก่ง บาปตาก็ไม่เห็น เขาบอกเรื่องผู้ แต่ยังหน่อยเนี่ยไปเด็ดตากระปู บาปแน่ เหมือนไต่กระบองกับไปในทองผมบ่อยหนึ่งจะหูใจผมก็เด็ดอีหลี ความดื้อ ปูมีตาออกมาข้างนอกแกจับกระปูมาเด็ด ดึงตามันออกทุกตาแล้วปล่อยมันไป ถือเป็นเรื่องสนุก พอโตมา ตาดีๆบอกไม่เห็นอะไร เขาจะตั้งเป็นนายร้อยเป็นตำรวจนะ ตั้งอะไรนายร้อยตาบอดเล่าเลยมาบวช ทุกคนจะมาถึงจุดนี้ ถ้าเห็นความคิดเกิดดับเกิดดับอะไรก็จะซื่อบื้อไป ไปตรงนี้ แต่อุปสรรคตัวหนึ่งก็คือเมื่อคุณตั้งสติไว้ได้ถูกจุดยุทธศาสตร์ของมันคุณจะปวดหัวมันตีทุนคุณลบกับมัน มันก็ลบกับคุณ ถ้าคุณไม่เป็นมวยคุณจะ ต้องแพ้ละ มันน่าตายนะมันมีตัวนะ พอเรามานั่งสักปึ๊กมันวิ่งมาก๊อกเธอเก๊กมันวิ่งรัดกันสองตัว มันจะระเบิดออกความ ครั้งแรกเป็นตัวเล็ก นานๆเขาตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเหมือนหนึ่งหัววิ่งไปทั่ว เหมือนหัวจะระเบิดตาย คุณอย่าไปกลัวนะ แต่คุณอย่าไปจริงจังกับมันนะทำเหมือนทำเล่น ใจอย่าทิ้งลมหายใจแล้วคุณมองไปใกล้ ถ้าเดินจงกรมคุณไปหาเดินที่กว้างๆอย่าไปเดินก้มอย่างนี้คุณเดินมองไปข้างหน้า ถ้าเดินก้มๆมันเก่ง มันมีอัตตาขึ้นมา แก้ตัวนี้ให้ได้แล้วก็จะผ่านตัวนี้ไปสู่ความเย็นแต่นี้สบายละ เหมือนเดินทางที่ปลอดโปร่ง เหมือนพ้นมาจากป่าดงพงหนามาถึงถนนลาดยางไฮเวย์ และก็มี ร่มบังให้ด้วยมีอาหารมีน้ำเย็นกินด้วยเดินไปอย่างราบเรียบสบายจิตจะลงตัวจะอยู่ตัวถึงจุดนี้ เมื่อลงตัวเมื่ออยู่ตัวแล้วก็จะเกิดอิควิลิเบรียม อุเบกขาสัมโพชฌงค์จะเกิดขึ้นคุณจะเฉย ทุกอารมณ์ แต่เสียอย่างหนึ่งนะ ถ้าเป็นครูบาอาจารย์มีหมู่มีคณะมันไม่อยากไปพูดไปสอนใครมันถือว่ามันเสียเวลา แต่ต้องเพิ่มสมาธิเข้าไป ปรับใหม่ สมาธิจะหลั่งไหลออกมาเป็นกรุณา กำลังของสมาธิจะหลั่งไหลออกมาเป็นกรุณากรุณาคือสงสารคนอื่น อยากจะช่วยกันอยากเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ความขี้เกียจก็หมดไปขี้เกียจที่จะบอกจะสอนความขยันก็จะเกิดขึ้น ลืมพ้นทุกข์ไปแล้วบัดนี้ ตายซะ จะมีประโยชน์กว่าที่จะอยู่เฉยๆ ให้เป็นปุ๋ยแก่ศาสนา อันนี้เป็นพลังของกรุณา ทำงานไปเรื่อยถึงจะไข้จะป่วยก็มีความสุขไปด้วย เยจะสัทธันจะสีนันจะปาทะทังธรรมทัตนัง เตเวกาเลนะปัจเจติอริโย คทังสุขันติ พระมจริโยคทังสุขันติ ภิกษุผู้ถึงพร้อม ด้วยศรัทธาความมั่นใจในปฏิปทาของเธอและมีศีล ที่เธอพร้อมมาแล้ว เธอเป็นผู้ เลื่อมใสยิ่งในพระสัทธรรมนี้ และเป็นผู้เห็นซื่อตรงต่อธรรม เตเวกาเลนะปัจเจติพระมจริโยคทังสุขันติ เวลานั้นเธอจะมีความสุขยังลงสู่พรหมจรรย์ ทำงานตากแดดอยู่ก็มีความสุขอยู่ คำว่าพรหมจรรย์นี่ต้องหมายถึงทำอะไรไม่ได้ประโยชน์ดีๆพรหมจรรย์อย่างหนึ่งหมายถึงว่า ดำเนินชีวิตไปอย่างประเสริฐการงานทุกอย่างก็เป็นเรื่องการงานที่ประเสริฐ เธอจะมีความสุขอันอย่างลงสู่พรหมจรรย์ ตากแดดอยู่ก็มีความสุขทำงานอยู่เพื่อประโยชน์สังคมแก่บ้านกับเมืองมีความสุข แต่ไข้เป็นนะตายเป็นพ่อม เวลาจะไข้ดูแหละนอนหลับนั่นแหละตื่นขึ้นมารู้สึกว่าไข้ ไม่ได้สนใจกับสุขภาพกายเลยคนพวกนี้ มันลืม มันจะสนใจแต่สุขภาพจิต รักษาแต่สุขภาพจิตตัวเองได้อย่างเดียวไปหาหมอไหนบ่อยากไปหรอก ไปจนนอนตัวนั้นไปเป็นนั่นเป็นนี่ว่า พอจะไปดูแต่สุขภาพจิตเราตัวเองฟื้นตัวให้เราไม่ได้ เวลากายมัน ก็อาศัยกันอยู่กับจิต เมื่อใช้งานไปมาก บางทีมันก็จะสึกหรอชำรุด และจิตก็อาศัยอยู่ที่มัน อาศัยกายเมื่อกายเป็นทุกข์ กิจติกายโยกิรมติโสสมถังนาวิสติ เมื่อร่างกายของเธอเป็นทุกข์อยู่ เธอจะยังจิตนี้ให้สงบเป็นไปได้ยากไม่ใช่ไม่เป็นไปได้ยากแต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วก็อาศัยจิตนั่นแหละมาเป็นดุลถ่วงอยู่ได้อย่างร่าเริงยังมีความสุข แต่ตอนที่มันยังไม่มียังไม่ไข้เนี่ยต้องรีบทำ ถ้าเราทำได้แล้วเจริญทางจิตให้สงบได้แล้ว รู้จักมีความสุขได้ง่าย จะไข้จะป่วยก็ยังสามารถจะมีความสุขอยู่ได้ เมื่อเรา เอาเงินไปฝากธนาคารไว้ มากๆยามแก่ยามเฒ่าทำงานไม่ได้ นอนกินดอก ที่ฝากธนาคาร เข้าใจไหม ที่ดอกเบี้ย ตอนนี้ทุนก็ยังไม่ได้จะไปเอาดอกที่ไหน ถ้าบอกนะ พวกคุณอุดมสมบูรณ์ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยทำเอาแต่ขี้เกียจเด้ออีกหน่อยเราจะจากกันไปถ้าเอาสมาธิ ให้เกิดความสุขไม่ได้ไม่เป็นไรเอาตัวสติปัญญามาอารมณ์สมาธิเอาตัวรู้ อย่าขี้เกียจไปแท้ในการรู้ความคิด ความคิดถ้าคิดมากๆคิดทีๆเป็นตัวนะ เป็นตัวคิดเป็นเรื่องก็เป็นตัว ถ้าสติมากสมาธิมากความคิดเนี่ย เพียงแต่คิดหน่อยหนึ่งก็เป็นตัว สติจะเห็น ตัวเรามีสองคน อันนี้ตัว รูปกาย พอคิดเรื่องใดหนึ่งเป็นตัวอีกตัวหนึ่งตัวเราออกไปอันนั้นเป็นนามกาย กายที่มีแต่ชื่อเป็นกลุ่ม เวทนาสัญญาวิตกมนสิการมเป็นกาย ไม่ใช่เรื่องแปลก มีได้สองคน แต่ตัวนี้ตายเป็นนะ แต่ตัวนั้นกลัวเป็น พอออกไปปั๊บตัวนี้กลัว เฮ้ยยันตายเว้ยนะ ยังมีตัวอื่นมาแทน แต่ตัวนี้ไม่กลัวตัวนี้เป็นข้าวมันเฉยๆเปลือกมัน ไอ้ตัวนั้นกลัว แต่ออกไปตัวนี้หายใจอยู่ ตัวนั้นมีแต่รู้สึกเลยเห็นตัวนี้หายใจกลนข้อก็เห็นน้ำลายไหลอยู่ ก็น่าดูนะ มันมีลูกเล่นแพรวๆนะ สมาธิเนี่ยมีของเล่นนะพากันทำเด้อ ก่อนจะนอนแอบดูให้มันเห็น วันนี้ ขอให้ความคิด ทั้งเรื่องกายานุปัสสนาและเวทนานุปัสสนามาจนถึงการทำจิตสังขารให้ระงับเอามาได้แค่นี้ไปได้ครึ่งทาง เบาใจได้ในภาคปฏิบัติไม่หลงทาง จึงขอยุติลงด้วยเวลาและสุขภาพอันแสนจะทรุดโทรมนี้ ความเจริญงอกงามในสมาปฏิบัติอริยะยธรรม จะว่าเกิดมีแก่